เดี๋ยวไม่ได้เห็นของดีเร็ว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 
เดี๋ยว นี่ติ
ฮะ
วอร์มก่อนสิเดี๋ยวเป็นตะเคดู
วอร์มเหรอ
อ่า
ได้
แกวอร์มท่าอะไรแก อะไรน่าเกลียดฉันบอกงั้นโดดตบดีกว่า รีบเถอะ เร็วเถอะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
อุ๊ย เอ๊ะหายไปไหนอ่ะ เข้ม
ฮะ
ว่ายท่านั่งดีกว่าผีเสื้อ butterfly อ่ะ
อะไร ผีเสื้อเหรอได้เลย
ฮะ
ปีกฉันเล็กฉันว่ายไม่ไป
เล่ เป็นไร
แสบผิวคอลินกัด
เล่เล่มากกว่าเมื่อกี้ อุ้ย
มาแล้ว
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 อ้าวรวิ มาว่ายน้ำเหรอจ๊ะมาออกกำลังด้วยกันสิ เออ คุณนุชมาด้วยเหรอครับ
อ๋อ <laughs> ก็เอ่อรุยเห็นว่าถ้าเล่นกันหลายๆคนคงสนุกดีอะค่ะ
เออ คุณนุชครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ วันก่อนผมพูดจาไม่ดีกับคุณนะครับ
<laughs> นุชก็ไม่ได้โกรธอะไรนะติหรอกนะคะนุชก็ว่านาติก็พูดถูกแล้ว คนเราก็ต้องรักษากฎรักษาเกณฑ์ใช่ไหมเอ๊ะแต่ว่าวันนี้นุชก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎนะ เพียงแค่พาน้องระวิเขามาว่ายน้ำเล่นเท่านั้นเอง
ไม่ผิดครับไม่ผิดเลยคุณนุชไม่ผิดเลยนะครับ ผมกลัวแต่เอ่อ นุชจะโกรธที่ น้าจ้ะโกรธน้านะครับ
โธ่พี่นุชเขาไม่ใช่เป็นคนคิดมากนะคะนติ
อ่ะ ลงน้ำแล้ว หลานวิหลานนุช มาเสลิงกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำล้างตัวก่อนดีกว่าเนอะไปไป
แอะ
ไอ้เข้ม
แอะฮะ
อาบน้ำล้างตัว
อ้าวแล้วทำไม
เร็วสิ
ไปไหน ติ ไปไหนอะ
โอ๊ย นี่ทารตินะเข้ม ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะทำอะไรน่าเกลียดจริงๆเลย
อะไร
อ๋อไอ้เข้ม ฉันเตือนแกแล้วไงอย่าเอาผ้าขาวม้ามาใส่ลง swimming pool
ก็ ฉันบอกแกแล้วฉันไม่มีชุดว่ายน้ำฉันมีแต่ชุดชายหาด
เนี่ยนะชายหาดของแก
ก็นั่นน่ะสิ
ทุเรศ
เอ้าไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเกี่ยงกันละค่ะของนรติดูสิน่าเกลียดพอกันนั่นแหละ
ของน้าเหรอ
แย่จริงเลยอ่ะทำไมทำอย่างนี้ก็ไม่รู้ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ในฐานะที่นุชเป็นผู้ดูแลกิจการของคอนโดเนี่ยนะนุชจะไม่ยอมอนุญาตให้พวกน้าทั้งสองแต่งตัวชุดอุบัติอุบาทนี้มาลงสระได้หรอกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นนุชจะเรียกรปภจริงๆด้วย ขึ้นมาเร็วค่ะต้องรักษากฎหน่อยสิคะ
ใช่รูวี่เห็นด้วยทุเรศมากเลยไม่มี culture ทางทางกีฬาทางกีฬาเลยอ่ะ ไปเถอะพี่นุชรูวี่อายเขาเดี๋ยวใครลงมาเห็นว่าเดี๋ยวรูวี่เป็นญาติเขาอ่ะไปเถอะ
ใช่แย่
เดี๋ยวสิ นุช นุชครับ
อ้าวเยลวินี่มานี่มานี่มานี่นี่นี่เรื่องโปรดของเธอเพิ่งมามาสิ
เดี๋ยวลวิต้องขอตัวก่อนนะคะ
อ้าวไปไหนละจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็มีเพื่อนใหม่นะเขาไม่มายุ่งกับน้าแก่ๆเราสองคนหรอกเว้ยเข้ม
แค่นี้ก็ต้องน้อยใจด้วยเหรอคะนาติ
อืม
เรา ไม่ได้น้อยใจ แต่เดี๋ยวนี้เราสองคนมันหมดความสำคัญแล้วไอ้เข้ม <laughs> อะไรอะไรก็พี่นุช คลุกอยู่กับพี่นุชกินกับพี่นุชเล่นกับพี่นุชทุกเรื่องอยู่กับพี่นุชหมด
นาลติอย่าพานพะโลสิคะ
อืม ไปจู้จี้จุกจิกกับเขาอะนะเดี๋ยวก็ดีกับเขาเดี๋ยวก็ร้ายกับเขาระวังเถอะ
ใช่ระวังอ่ะไปอ้างกฎนี่กฎนู่นน่ะ พี่นุชอ่ะเขาดูแลคอนโดอยู่นะคะเดี๋ยวจะหาว่าละลวิไม่เตือน
ใช่ โอเคเลย น้าผิดเองอะไรอะไรพี่นุชเขาก็ถูกถูกตลอด
เดี๋ยวลวิขอตัวไปนอนก่อนนะคะพรุ่งนี้เช้าอ่ะลวิต้องไปช่วยพี่นุชทำงานตั้งแต่เช้าเลยแล้วตอนกลางวันน่ะจะไปฟิตเนสที่ฟิตเนส ตอนกลางวันนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ Good night
ไหนจ้ะ
ไปออกกำลังกาย ไอ้แก ในห้องอ่ะไอ้หนีไปแล้วทำไงดี ผมกลัวก็กลัวไอ้ไอ้ไอ้เกิดไกลก็ไม่อยู่ไอ้เกิดไกลก็ไม่อยู่เปิดไฟในห้องทิ้งไว้ด้วยใครคิดว่าเราสองคนนายเข้มเพ่นกันดีกว่าเพ่นเถอะไอ้ทางนี้ทางนี้ ไปไปอะไรไป ดีดีดีครับดีอย่าให้อย่าให้ห้องผมไหม้นะครับ อย่าให้ห้องผมไหม้นะ นี่ นี่เล่นบ้าอะไรกันฮะ
พี่นุชได้เวลาป่ะคะ อ๋อ โอ้ยเวลาได้เลยเนี่ยนะจากเตียงถึงบันไดหนีไฟนะใช้เวลาแค่สี่สิบวินาทีใช้ได้เลยค่ะใช้ได้
สนุกใช่ไหมสนุกกันมากใช่ไหม แกด้วยไอ้เกิดไกล
เออคือผมผมเปล่านะครับ คือผมทำตามหน้าที่ครับ
นี่เราไม่ได้เล่นกันสนุกสนุกนะคะ
อืมคืองี้ค่ะคือว่านี่มันเป็นกฎข้อหนึ่งที่จะต้องซักซ้อมกันนะคะในคอนโดเราเกี่ยวกับระบบป้องกันไฟไหม้อะทุกๆหกเดือน
เป็นไงอ่ะ เป็นไงล่ะบ้ากฎบ้าเกณฑ์นี่นักอ่ะฉันก็พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย
ขาจริงๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนละ เบื่อ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้คุณเล่นอย่างนี้ก็ได้ แต่คุณต้องแจ้งให้ผู้พักอาศัยทราบล่วงหน้าก่อนเข้าใจไหม
อืมก็น้องระวิไงล่ะคะ น้องระวิเนี่ยนะก็เป็นผู้อยู่อาศัยคนหนึ่งนุชก็บอกไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน เออ ไม่ได้เลย
แล้วคุณหัวโตหมดเลย หัวโต
อืม
เปลี่ยนช่องดีกว่า
อ้าว
อุ้ย ขำไหม
Excuse me.
เปลี่ยนช่องดีกว่า อุ้ยโอ้โหหล่อล่ำหล่อล่ำ
Good morning ครับ
โอ้โห
อุ้ยตายแล้วอยู่กันครบเลยค่ะ
โอ้โห อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับ
อ้าว
คุณรติคุณจิตแค่มีขนมมาฝากค่ะ
อ๋อขอบคุณฮะ
ค่ะ นี่ดูระวิของอร่อยๆทั้งนั้นเลยลูก
เออ นี่หลานนุชของผมมาทำความลำบากใจให้กับพวกคุณมากไหมครับ
อ๋อไม่นะฮะยายนุชนะเป็นคนใจดีนะฮะใจกว้างน่ารักดีฮะ
ครับ เออเออคุณหลานนุชคะมีมีลูกค้าเข้ามาบ้างไหมคะ
อ๋อลูกค้า ลูกค้า ตายแล้วพรุ่งนี้ต้องส่งมอบแบบคอนโดสามยูนิตนะคะ
โอ้ดีมากเก่งจริงๆขายได้ตั้งสามยูนิตเป็นเงินเท่าไหร่คุณสมบัติไทยคิดสิ
สามสิบหกล้าน
สามสิบหกล้าน
เออคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือว่าในสัญญาเขาระบุว่านุชจะต้องออกแบบตกแต่งแบบห้องให้เหมือนกับของน้าติกับน้าจิตเข้มอ่ะ เราต้องส่งพรุ่งนี้แล้วอะค่ะทำไงดี
โอ้ดีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ก็จะทันแล้วเนี่ย ทันเหรอ
จัดไม่ทันยังไงก็จัดไม่ทัน <laughs> ห้องตั้งสามห้อง
ทำไงดีอ่ะ ลุงเดชต้องโกรธตายแน่เลยอ่ะ
นี่ติ ฉันว่าแกช่วยได้นะ แกรู้จักร้านเฟอร์นิเจอร์แถวนี้ดีเนี่ยฮะ
ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงนั้นเว้ย มันอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนขนของขึ้นมาจัดได้ถูกต้องตามแบบที่ฉันให้ไป ของมาตั้งแปดร้อยชิ้นด้วยเข้ม
ก็พวกเราไงคะ
เออ นะคะนารติ นะ
นี่ คุณรติ กรุณาอย่าทำท่าเป็นโดมผู้จองหองเลยค่ะทุเรศ
ก็ได้
แต่นุชต้องสัญญากับน้ารติก่อนนะ ว่าจะต้องมากินข้าวกับน้ารติณห้องแห่งนี้ทุกมื้อ ไปว่ายน้ำด้วยกัน ไปจ็อกกิ้งด้วยกัน และที่สำคัญที่สุด เลิกกฎเกณฑ์ทั้งหมด
ค่ะสัญญาค่ะ
ไกลๆ ขอซุปข้าวโพดหน่อย
โอ้โห นี่ ขนเสื้อผ้ามานอนเป็นเพื่อนระวิเลยเหรอจ๊ะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะแหม <laughs> คือว่า นุชจะมาลาค่ะ ธนาคารที่นุชไปสมัครเอาไว้อะเขาเรียกตัวให้ไปทำงานแล้วล่ะค่ะ เออ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำตามสัญญาไม่ได้อะแต่ไม่เป็นไรนะคะนุชจะมาเยี่ยมบ่อยๆละกันนะ <laughs> พี่ไปนะจ๊ะระวินะ อ้อย ไปนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <sighs> ติ นติ นุชไม่อยู่เข้มอยู่ค่ะ อุ้ย ตี ไอ้ตีแกเป็นไรอะ
ตีเป็นไรอะนะตี
ตี
สวิตเอากระดาษมาแล้วจะกัดลิ้นตัวเองแล้วเนี่ยชักแล้วนะเนี่ยตายแล้ว
นะตีอย่าเพิ่งไปไหนนะนะตี นะตี
โอ้เอ้ย
หายใจออกเข้ามานะตี